คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ คอลัมน์ที่ 137 ตอน ผลดี10ประการของการรักและช่วยเหลือกัน มิตรสหายย่อมรักกันทุกเวลา และพี่น้องเกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยาก A friend loves at all times, and a brother is born for a time of adversity. พระธรรมสุภาษิตบทที่ 17 ข้อ 17 สวัสดีครับพี่น้องครับ ทำไมเราควรรักและช่วยเหลือผู้อื่นครับ การรักและช่วยเหลือผู้อื่นมีผลดีต่อเราและผู้อื่นมากมายดังนี้ครับ 1. การรักและช่วยเหลือผู้อื่นคือการช่วยเหลือตัวเราเองเพราะจะเป็นการผูกมิตรไมตรีที่ทำให้เราได้รับการช่วยเหลือกลับคืนมา 2. การรักและช่วยเหลือผู้อื่นคือการช่วยเหลือนั้นมีความสุขเพราะจะช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ภาระที่แบกเบาลงและได้รับในสิ่งที่เขาต้องการ 3. การรักและช่วยเหลือผู้อื่นคือการช่วยเหลือส่วนรวมเพราะการเอื้อเฟื้อนั้นจะช่วยให้เขาไม่กลายเป็นภาระของสังคมและเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดกระแสทำความดีต่อๆกันไป 4. การรักและช่วยเหลือผู้อื่น คือการกระทำตามพระทัยของพระเจ้าเพราะเป็นการแสดงความเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าที่ให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง 5. การรักและช่วยเหลือผู้อื่นคือการทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขเพราะเป็นกฎของพระเจ้าที่ว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ 6. การรักและช่วยเหลือผู้อื่น คือวิธีบำบัดรักษาตัวเราเองที่ดีที่สุดเพราะทำให้เราผ่อนคลายรู้สึกปลอดภัยความเครียดความกังวลลดน้อยลงและช่วยให้มีสุขภาพดีและอายุยืนยาวขึ้น 7. การรักและช่วยเหลือผู้อื่นคือวิธีการสร้างมิตรภาพที่ดีเพราะตอบสนองความต้องการลึกๆที่ต้องการเพื่อนหรือพี่น้องอยู่เคียงข้างทั้งในยามทุกข์และยามสุข 8. การรักและช่วยเหลือผู้อื่นคือการเพิ่มคุณค่าและความภาคภูมิใจให้กับตนเอง เพราะได้มีโอกาสทำสิ่งที่มีคุณและมีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ 9. การรักและช่วยเหลือผู้อื่นคือการประชาสัมพันธ์ที่ดีที่สุด เพราะเป็นการสร้างภาพลักษณ์และความนิยมต่อตัวเราและกิจการที่เราทำอันทำให้เราเป็นที่ยอมรับ และ 10. การรักและช่วยเหลือผู้อื่น คือการสร้างความหมายให้ชีวิตที่ทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับตัวเราและโลกนี้ก้าวหน้า เพราะจะก่อให้เกิดการร่วมมือสามัคคีขยายเครือข่ายและทำให้ภารกิจต่างๆสำเร็จลุล่วงได้ง่ายมากขึ้นและเร็วขึ้น ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ อย่าให้เรารีรอหรือมีลีลาแต่ให้เรารีบมารักและช่วยเหลือกันณบัดนี้เลยจะดีกว่า จริงไหมครับ คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ